รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วัน ศุกร์นะเอ้ยวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 16 นะครับนะตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้นะครับอาเหมาก็คัดบอลนะครับ มาให้อยู่ 2 คู่นะครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ทั้ง 2 คู่เลยนะครับ คู่แรกนะครับ วัตฟอร์ดนะครับ พบกับลิเวอร์พูลนะครับ เตะเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ คู่ที่ 2 ครับ เลสเตอร์กับแมนยูนะครับ เตะเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับนะ ก่อนจะไปวิเคราะห์2คู่นี้นะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับ คู่แรกนะครับนะ ให้เชียร์ไปที่นะครับอองเช่นะครับ ลองไปที่ราคานะครับ ลูกครึ่งนะครับ ผลนะครับชนะปารีสชนะ 2-1 ครับนะคู่นี้เราก็กินเต็มกันไปนะครับ คู่ที่2นะครับ ให้เชียร์ไปที่เบอร์มิงแฮมนะครับ ลองไปที่ราคานะครับ1ลูกนะครับ คู่นี้นะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนชนะไปที่ 1-0 นะครับ คู่นี้ก็ยกกันไปนะครับนะ แบบที่อาเหมานะครับ บอกไว้แล้วนะทุกท่านนะครับ ถ้าใครดูคลิปนะครับ วิเคราะห์คู่นี้นะครับ นะมี2ราคาให้เลือกนะครับ ที่อาเหมาบอกนะครับนะ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับนะในบ้านต้องการ3แต้มนะครับนะยิงไม่ขาดนะครับนะครับถ้าใครต้องการต่อนะครับบอลต่อบอกไปแล้วนะครับ ให้เชียร์ที่ราคานะครับ ครึ่งควบลูกนะครับ ใครเล่นบอลรอง ให้ลองที่1ลูกนะครับนะเห็นไหมครับ ตามคาดนะครับ ชนะไม่ขาดนะครับนะครับ นะ YouTube กินเต็มหนึ่งตัวแล้วก็ยกไปนะครับนะ ส่วนนะครับบอล VIP นะครับบอกเหมาครับ ก็ กินเต็มกันไปนะครับนะสเต็ปนะครับนะสเต็ป C ไม่ผ่านนะครับนะครับ วันนี้บอลค่อนข้างเยอะนะครับ ใครอยากได้นะครับ บอลสดบอลสเต็ปนะครับนะครับ ให้ไปเอาในกลุ่มของเหมาเท่านั้นนะครับ อยากเข้ากลุ่มนะครับทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาครับ AHMAO 99 นะครับนะ มาดูคู่แรกนะครับวันนี้นะครับเตะเร็วนะครับคู่แรกนะครับ วัตฟอร์ดกับลิเวอร์พูลนะครับนะถ้ามองจากผิวเผินนะครับ ทุกคนต้องเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับนะ เราไปเช็คนะครับนะสถิติก่อนนะครับนะครับสถิตินะครับนะเห็นไหมครับส่วนใหญ่ครับ5นัดล่าสุดลิเวอร์พูลนะครับ ชนะนะครับนะไป4เลยนะครับนะวัตฟอร์ดชนะแค่นัดเดียวนะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของวัตฟอร์ดนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับแพ้ 1-0 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านนะครับเสมอ 1-1 นัดที่3เล่นในบ้านแพ้ไปครับ 3-2 นัดที่4ไปเยือนชนะ 3-1 นัดที่5ในบ้าน แพ้ 2-0 นะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ1เสมอ1แพ้3เกมนะครับมาดูเกมในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกครับเสมอ 1-1 นัดที่2กับนัดที่3แพ้นะครับ2นัดรวดนะครับ นัดที่4นัดที่5ชนะไปครับ2นัดรวดนะครับนะในบ้านนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2เกมนะครับ มาดูฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ5นัดล่าสุดนะครับของลิเวอร์พูลนะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านนะครับโคตรมันนะครับที่เจอกับแมนยู นะครับนะ ไปเจอกับแมนซีนะครับแมนซีนะครับโอ้โหเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าชนะจริงๆ นะครับบอกตรงๆนะโอ้โหเสียดายนะครับไม่เป็นไรครับนะครับนะนัดล่าสุดก็เสมอกับแมนซีไปครับที่ 2-2 ครับ นัดที่2ไปเยือนชนะ 5-1 นะครับนัดที่3ไปเยือน เสมอ3-3นัดที่4ไปเยือนชนะ 3-0 นัดที่5เล่นบ้านชนะไปครับ 3-0 นะครับ5นัดล่าสุด ชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ มาดูเกมเยือนนะครับ5นัดนะครับของลิเวอร์พูลนะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ4เสมอ1นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับนะเอาดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับ2ครับแข่งแล้ว7นัดครับชนะ4เสมอ3ยังไม่แพ้ใครเลยครับมีอยู่15คะแนนนะครับนะ ส่วนอันดับ1เป็นเชลซีนะครับช่วงนี้บอกตัวครับเชลซีเล่นดีมากๆนะครับ นะวัตฟอร์ดอยู่อันดับ15ครับแข่งเลยครับ7นัดเท่ากันครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป4เกมอยู่7คะแนนนะครับ เรามาดูที่แฮนดิแคปวันนี้นะครับ แฮนดิแคปครับ rate แรกเปิดมานะครับ ราคาลูกควบลูกครึ่งครับนะน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.04 ส่วนเยือนอยู่ที่ 0.86 ครับ rate ที่2ราคาไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.92 ส่วนเยือนนะครับไหลขึ้นอยู่ที่ 1.01 ครับ rate ราคา over ครับ rate แรกนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับควบ3นะครับนะ rate ที่2นะครับไหลขึ้นไปที่3ลูกนะครับ ถ้าเราดูจาก rate ราคานะครับลูกครึ่งนะครับนะ rate ราคา over นะครับ3ลูกนะครับ นะ เอาหมามองว่ามันยังน้อยไปนะครับนะบวกกับ นะครับน้ำทีมเยือนนะครับน้ำล้นนะครับนะครับ เอาหมามองครับลิเวอร์พูลต่อแพงไปนะครับนะดู M88 นะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.88 เลยนะครับนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเว็บกันสักหน่อยนะครับสำหรับคู่แรกนะครับหน้าเว็บ ราคาลูกครึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ 91 เยือน 96 เลยนะครับนะครับมาดูราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ น้ำเจ้าบ้าน 83 นะครับเยือน 78 ถ้ามองจากราคานะครับลูกควบลูกครึ่งเราจากราคานี้ครับ ลิเวอร์พูลอาจจะยิงไม่ขาดนะครับทุกท่านนะครับเห็นไหมครับ ลูกควบลูกครึ่งนี่ครับเห็นไหมครับ เจ้าบ้าน 83 ส่วนเยือน 78 เอง นะครับนะอาจจะยิงไม่ขาดนะครับนะทุกท่านนะครับอ่ะ คู่แรกเดี๋ยวค่อยไปสรุปครับไปดูคู่ที่2ต่อนะครับ เลสเตอร์กับแมนยูนะครับ ดูครับสถิตินะครับ5นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับนะครับ นัดแรกนะครับเลสเตอร์ชนะครับนัดที่2อ่ะเลสเตอร์ชนะนะครับนะครับเลสเตอร์ชนะ2แมนยูชนะ2แล้วก็เสมอไปที่ 1-1 ครับคู่นี้สูสีนะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดของเลสเตอร์นะครับนัดแรกไปเยือนนะครับ เสมอ 2-2 นัดที่2ไปเยือนแพ้ 1-0 นัดที่3ในบ้านเสมอ 2-2 นัดที่4ไปเยือนชนะ 2-0 นะครับ แล้วก็นัดที่5นะครับแพ้ไปครับ 2-1 ครับ ชนะ1นะครับเสมอ2แพ้2นะครับสำหรับเลสเตอร์นะครับ มาดูเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดครับนัดแรกกับนัด2ครับเสมอนะครับ 2-2 นัดที่3นะครับแพ้ไปที่ 1-0 นัดที่4กับนัดที่5นะครับนะชนะ2นัดครับในบ้านนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของแมนยูนะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านเสมอ 1-1 นัดที่2นะครับ เล่นในบ้านชนะ 2-1 นัดที่3ครับนะกับนัดที่4นะครับเล่นในบ้าน2นัดครับแพ้ไป2นัดนะครับแล้วก็นัดที่5ไปเยือน ชนะ 2-1 ครับ5นัดล่าสุดของแมนยูครับชนะ2เสมอ1แพ้2เกมนะครับ
กินยาเก่าเราเหรอไม่มีน้ำ
มาดูเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกครับชนะ 2-1 นัด2แพ้ 2-1 นัด3ชนะ 1-0 นัด4เสมอ1นัดที่5แพ้นะครับ 4-2 นะครับ เกมเยือน5นัดนะครับชนะ2เสมอ1นะครับแพ้2เกมนะครับ ดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนแมนยูอยู่อันดับ4ครับแข่งแล้ว7นัดครับชนะ4เสมอ2แพ้1ครับมีอยู่14คะแนนนะครับส่วนเลสเตอร์ครับอยู่อันดับ13ครับแข่งแล้ว7นัดครับชนะ2เสมอ2แพ้3เกมครับมีอยู่แค่8คะแนนเท่านั้นนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมานะครับที่ราคาครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ 0.84 ครับ ส่วนเยือนอยู่ที่ 1.06 ครับ rate ที่2นะครับราคาไหลลงครับอยู่ที่ปอนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นอยู่ที่ 1.06 ครับส่วนเยือน ไหลลงที่ 0.87 นะครับนะ rate ราคาเวอร์ rate แรกครับ2ลูกครึ่งนะครับ rate ที่2ไหลขึ้นไป2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ถ้ารู้จากราคานะครับราคาปอนะครับ rate ราคาเวอร์นะครับนะถือว่าสมดุลนะครับ นะบวกกับนะครับ ทีมเยือนนะครับน้ำอยู่ที่ 0.87 นะครับนะครับคู่นี้เชียร์ทีมเยือนนะครับนะสรุปครับคู่แรกนะครับ นะ คู่แรกครับ คู่แรกครับเชียร์ไปที่วัตฟอร์ดนะครับ เอามามองคู่นี้ครับว่าไม่ขาดนะครับ คู่ที่2ครับเชียร์ไปที่แมนยูนะครับ ที่ราคาปอนะครับ นะ ใครชอบครึ่งลูกหรือปอก็แล้วแต่นะครับทุกท่านนะครับ นะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับ2คู่นี้นะครับนะครับ แฟนลิเวอร์พูลก็รอเชียร์ครับแฟนแมนยูก็รอเชียร์อีกนะครับนะครับ ใครอยากได้ทีเด็ดนะครับมากกว่าหน้า YouTube นะครับนะ อยากเข้ากลุ่มครับทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาอาเหมาครับ AHMAO99 นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ครับก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมานะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ